สวัสดีครับผม BIG Fortron นะครับผมและตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่ศูนย์ไทยพัฒน์ไทรน้อยออโตโมทีฟนั่นเองโหเรียกว่าเขากว้างขวางใหญ่โตมโหฬารศูนย์สีเขียวแบบนี้ครับผมกับโซนไทรน้อยนะใครที่ผ่านไปผ่านมาโซนนี้นะครับเรียกว่าศูนย์เขาเนี่ยตั้งเด่นสง่ารอรับลูกค้าพรีเมียมที่จะเข้ามาในศูนย์นี้เลยที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับอย่างพวกยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่เบรกโช้คอัพต่างๆเรียกว่าเซ็ตช่วงล่างเขามีให้หมดนะสำหรับไทรน้อยตรงนี้เขามีทีเด็ดอะไรแน่นอนครับก็ต้องเป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกกับน้ำมันเบรก FORTRON นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นี่เขามีดีอะไรกันบ้างกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยเครื่องของ FORTRON นั่นเองครับผมไปครับผมไป และตอนนี้ครับผมกับรถที่จะเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับผมสำหรับ FORTRON นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัว Maserati Levante นะครับผม Q4 นี่เรามาดูความสวยงามของเขากันได้นะนี่กับตัวนี้นะครับผมเรียกว่าสวยมากเลยล้อใหญ่โตมโหฬารขอบ 20 เลยนะนี่แต่เขาจะเปลี่ยนถ่ายเครื่องน้ำมันเบรกโดยใช้เครื่อง FORTRON แบบนี้ครับให้มันดูมาตรฐานมากขึ้นให้มันดูแม่นยำมากขึ้นไม่ใช่เหยียบย้ำแบบสมัยก่อนแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของ FORTRON เรียกว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถเข้าไปช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกได้ทั้งระบบเลยโดยที่เป็นระบบปิดนะครับผม ไม่ต้องมีการใช้การเหยียบย้ำอีกต่อไปในเรื่องของการใช้เครื่องตัวนี้จะไม่เกิดฟองอากาศในระบบด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้การเบรกของเราเนี่ยแม่นยำมากขึ้นครับเบรกนุ่มขึ้นหนึบขึ้นแน่นอนสำหรับน้ำมันเบรกที่เราเลือกใช้ให้กับเจ้า Maserati คันนี้นะครับผมก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนี่น้ำมันเบรก FORTRON Super Dot 4นะครับผมเรียกว่าเป็นสีฟ้าสังเคราะห์แท้ 100% นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเขาครับทนความร้อนได้สูงถึง 277 องศาเลยและที่สำคัญครับตัวนี้จะดูดซับความชื้นต่ำได้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเหมาะมากเลยครับกับอากาศบ้านเราและก็เรียกกับการใช้งานของรถยนต์บ้านเรานั่นเองนะครับผมตัวนี้ครับช่วยให้เรื่องของการที่เบรกนุ่มขึ้นหนึบขึ้นแน่นอนปลอดภัย 100% ต้องน้ำมันเบรก FORTRON ตัวนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการเปลี่ยนถ่ายของเราเนี่ยจะเป็นกันยังไงเดี๋ยวพี่ช่างเราลุยกันเลยครับผมไปครับเริ่มลำดับแรกนะครับผมเราก็เติมน้ำมันเบรกเข้าไปเลยครับในส่วนของถังตัวนี้นะครับผมรถ1คันนะครับผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 0.8 ลิตรนะครับผมสำหรับตัวน้ำมันเบรกนะครับแต่ถ้าเป็นรถยุโรปแบบนี้นะครับผมก็อาจจะไล่ทั้งระบบก็อาจจะอยู่ที่1ลิตรนั่นเองนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาอะแดปเตอร์เข้าไปเสียบกับกระปุกน้ำมันเบรกด้านบนนะครับผมเสร็จแล้วเราจะเสียบสายอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะทำการไล่น้ำมันเบรกนั่นเองครับผมสำหรับเครื่อง FORTRON นะครับผมเราจะใช้ไฟด้วย DC นั่นเองครับเสียบกับขั้วบวกลบจบเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์ที่เครื่องครับผมปรับแรงดัน pressure นะครับผมซึ่งแรงดัน pressure ตัวนี้นะครับมันจะควบคุมอยู่ที่ประมาณ2บาร์สูงสุดนะครับผมแต่เราจะปรับไว้อยู่ที่ประมาณ1บาร์เราจะเริ่มไล่น้ำมันเบรกตั้งแต่ล้อหลังซ้ายนะครับผมไล่ไปจนถึงล้อหลังขวา ล้อหน้าซ้ายและก็ล้อหน้าขวานะครับผมโดยหลักการการทำงานของเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก FORTRON ตัวนี้นะครับผมจะไล่น้ำมันเบรกก็คือทำการเอาของใหม่เข้ามาแทนที่ของเก่าแค่นั้นเองครับโดยไม่ต้องใช้ลมไม่ต้องใช้การเหยียบย้ำนะครับผมทำให้การไล่น้ำมันเบรกของเราครับเสร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมโดยที่ไม่มีฟองอากาศเข้าไปในระบบเลยนะครับซึ่งสำหรับเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของ FORTRON นะครับเราก็จะมีรองรับทั้งหมดเลยทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับผมรถไฮบริดหรือว่า EV นั่นเองตอนนี้พี่ช่างไล่มาถึงล้อหน้าล้อสุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวไปถามพี่ช่างกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกตัวนี้ นี่ไล่มาจนถึงล้อสุดท้ายแล้วครับเป็นยังไงบ้างพี่ตัวนี้
ใช้ง่ายครับสะดวกครับ
ไล่ง่ายเนาะ
ไล่คนเดียวได้ครับ
จากที่ต้องไปเหยียบย้ำเหยียบย้ำตอนนี้ไม่ต้องย้ำแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ต้องตะโกนแล้ว
ทำงานคนเดียวสบายเลยครับ
ไปทำงานคนเดียว
ไม่ต้องใช้หลายคนปกติก็ใช้ คนประมาณ3คนนะครับ คนหนึ่งเติมคนหนึ่งย้ำนะครับ
พอใช้เครื่องตัวนี้ก็จบเลย และยิ่งเป็นรถยุโรปแบบนี้ที่มีระบบต่างๆ นานาที่มันจุกจิกเนี่ยครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็คือเราตอบโจทย์ได้เลยเนาะ
ครับ สะดวกครับ
ไม่ต้องไปปลดล็อกอะไร
ยิ่งรถ ยิ่งพวกคาเยน6 pot ยิ่งไล่ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เครื่องไล่อย่างเดียวนะครับตัวนั้น
โอเคเลยครับพี่ก็ยังไงพี่ช่างของเราการันตีไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกตัวนี้นะครับผมเรียกว่าใช้ดีมากการันตีแน่นอนนะครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับผมกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเรียกว่าทั้งระบบเลยนะโอ้โหเปลี่ยนทั้งระบบในเวลาแค่ประมาณ10นาที15นาทีชิวๆกาแฟจิบนิดเดียวก็เสร็จแล้วไม่ต้องรอนานนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยเครื่องของ FORTRON นั่นเองนะครับผมใครที่อยากใช้บริการแบบนี้ก็มากันได้เลยนะครับผมที่ศูนย์ไทยพัฒน์ไซน้อยออโตเมทีฟนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาได้เลยจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นอะไรก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ที่นี่เลยนะครับผมสำหรับเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของ FORTRON นั่นเองนะครับผมก็ผมย้ำกันอีกทีแล้วกันหลักการทำงานง่ายๆของเขานะครับผมก็คือเอาน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปแทนที่น้ำมันเบรกเก่านั่นเองโดยใช้กระแสไฟ DC ครับผมไม่ต้องใช้ลมเลยแล้วก็ใช้พี่ช่างเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับผมในการไล่ลมเบรกไม่เรียกว่าไม่ต้องไปเหยียบย้ำไม่ต้องขึ้นรถลูกค้าให้เบาะลูกค้าช้ำเลยใช้งานง่ายจบง่ายภายใน10นาทีครับผมเรียกว่ายิ่งได้ดีนะต้องใช้คู่กับน้ำมันเบรกของ FORTRON Super 4สีฟ้านั่นเองเพราะตัวนี้นะครับผมเขาจะเป็นน้ำมันเบรกสังเคราะห์แท้อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ทนความร้อนได้สูงถึง277องศานั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปใช้ได้นะกับน้ำมันเบรก FORTRON ตัวนี้นะครับผมอ่ะแล้วใครที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ของไทยพัฒน์ไซน้อยนะครับผมที่ออโตเมทีฟสาขานี้นะครับผมก็มากันได้เลยครับดิ่งกันเข้ามาเลยหรือจะโทรสอบถามก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะด้านล่างตรงนี้นะ นะครับผมแล้วก็เข้ามาใช้บริการกันได้ที่นี่เนาะไม่ว่าจะเป็นยางแบตโช้คอัพโอ้โหเรียกว่าเขามีบริการครบวงจรน้ำมันเครื่องก็มีนะโปรโมชั่นเขามีฟรีไส้กรองด้วยนะ ยางเขาก็มีโปรโมชั่นนะ4แถม1เอ้ย3แถม1จะเอาไป5ล้อมันก็ไม่ใช่เนาะ3แถม1ครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับผมกับศูนย์ไทยพัฒน์ไซน้อย ออโตเมทีฟนั่นเองครับผมเยี่ยมครับผม